จะไปดักปล้นมึงคนแรกเลยเพื่อน อยู่เชียงใหม่อ่ะ ต้องชนะแล้วเปล่าเฮีย เฮ้ยคุณจะมาว่าผมไม่ได้ผมเป็นตำรวจนะตอนเนี้ย middle ป่าวะ mid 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 here for mid เออ reload ก่อนไหมเออ โอ้โดน โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องผมได้เฉย ใช่กู โอ้โห โย่ เออ เรียบร้อย เออโอ้ย ตัวเดียวแล้วโอ้โหตัวเดียวกูอีกแล้วไอพีคนเดียวแล้วพีเก็บเรียบเลยพี เออ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้มันเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาจังเลยเฮ้ย เออ โทษทีโทษที อ๋อกูโดน เออ ทำไมกูโดนยิงคนแรก ไอ้ เฮ้ยรอบนี้มันเอาจังเลยวะ กูมาเป็นคนดูอ่ะแม่ง เอ ตัวหนึ่ง เออ หลังมาหลังมา หลัง โห เอะอยู่กับพี่นะน้องนะ โอ้อุ้ยอุ้ยมา อ้าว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 ไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่มันยังไงไอ้นี่ กูเห็นอะไรอะเมื่อกี้เนี่ย อ้าว อะไรวะเนี่ยอ้าว โอ้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี เฮ้ย โอ้ยพี่เสียดาย โอ้โห เจ้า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  มาร้านเอาให้จบร้านเรานี้ไปเลย กูเล็งตรงๆมาแท้ๆ แม่งก็ไม่ลงให้กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากโอ้โห เอาละมา โอ้โห คิวอวาดเยอะสุด 8,100 ได้ตังค์เยอะสุดในกลุ่มโอ้โห ได้ตังค์ประมาณ8,100เลยนะ พี่เราคิดผิดคิดใหม่นะพี่ เดี๋ยวว่าพี่เข้าดิสก็ได้พี่ แป๊บนึง เดี๋ยวพี่เข้าดิสไป เอาห้อง ห้อง โต๊ะเล่นเกม1แล้วกัน โต๊ะเล่นเกม V1 แล้วกันนะมา